ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็สรุปครั้งที่แล้ว เอเตรียมมาเรียบร้อยใช่ไหม
เดี๋ยวพอดีกระดาษข้างล่างมันหมดก็เลยยังไม่ได้ปริ้น แต่ว่าเดี๋ยวเอกับซีตัวเนี้ยแจกเลยเพราะว่าตัวที่มาใหม่มีรายละเอียดที่อยากได้แล้วก็แบ่งกันไปเลยว่าใครต้องทำอันไหนขออะไรมาให้เองตัวเนี้ยค่ะมันครบ ตัวใหม่มา
ไม่ไอ้ที่ผมบอกว่าให้
ค่ะค่ะ
ให้แยกหัวข้อมาแล้ว เอ่อเอ
ค่ะ
เขียนมา คอมเมนต์มาว่าต้องต้อง เอจะเอาอะไรบ้าง
ค่ะตัวเนี้ยไม่ไม่แต่ตัวใหม่เอ๊ะดูแล้วว่ามันเหมือนกับตัวใหม่ที่เราจะเอาเลยค่ะลองที่เขาให้มาวันเนี้ยมันจะมีหมดเลยว่า
อืม
คือแยกไปเลยว่าใครใครรับผิดชอบหนึ่งจุดหนึ่ง มันแล้วมันจะมีบอกแนวทางการดำเนินงานมันจะเป็นข้อมูลแล้วก็ภาพถ่ายอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันจะบอกละเอียดเลยค่ะว่าต้องเอาเอาข้อมูลของ ข้อเนี้ยมาให้ใครรับผิดชอบ ไป เพราะตัวเนี้ยละเอียดละเอียดแล้วค่ะ ตัวตัวล่าสุดเนี่ยมา
อ่ะแล้วไม่ยอมถ่ายมาให้สารวัตรสักชุดหนึ่ง
มันหมดค่ะกระดาษไม่ไม่ได้กระดาษไม่มีข้างล่าง
ดูดิ